วันนี้อยู่บ้านคนเดียวค่ะพ่อพาแม่ไปเที่ยวพ่อพาแม่ไปเที่ยวอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดี2,200คนนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ก็สามารถกดติดตามได้นะจ๊ะกดติดตามกันไว้นะคะจะได้เป็นการแบบให้กำลังใจกันนะคะอืมไล์คู่น้องฟอร์ดหน่อยคะ่ะพักก่อนนะคะพักก่อนนะคะ ไล์ like, ปุ๊บจะต้องให้คู่คนนู้นคนนี้คนนั้นตลอดไล์ like, ปุ๊บไลฟ์ถามหาคนนั้นปั๊บไล์ปุบ๊บถามหาคนนี้ปั๊บนะส่งของขวัญมาก่อนแล้วส่งของขวัญมาส่งของขวัญมาของขวัญที่ปักหมุดอะมันคืออะไรอะคุกกี้อะคุกกี้อะคุกกี้ในเกมอะคุกกี้ในเกมอะมารีตัวใหญ่มากๆเดี๋ยวจะออกไปนอกบ้านละไปนั่งข้างนอกบ้านเย็นๆอีกก่าคุกกี้อันใหญ่ๆอะมันคือ,อ อะไรอะ่ะแม่วยพรปีใหม่หน่อยเหนื่อยมาทั้งปีโอเคปีนี้ก็เหนื่อยเหมือนเดิมค่ะปีนี้ก็เหมือนเหนื่อยเหมือนเดิมค่ะอย่าไปคิดเยอะปีที่แล้วเหนื่อยอยังไงปีนี้ก็เหนื่อยเหมือนเดิมค่ะคิดอะไรมากชีวิตอือพูดเล่นนะพูดเล่เนพูเลนชีวิตมันก็ต้องเหนื่อยดิไม่มีหรอกชีวิตสบายอะ่ะเหนื่อยฉันยังเหนื่อยเลย ฉันก็ยังเหนื่อยเลยทำ,ท,ำทำนู่นทํานี่ทํานั่นทํามีงานต้องทําชีวิตมันจะสบายไปหมดมันก็ไม่ได้หรอกมันก็ต้องเหนื่อยบ้างอะไรบ้างตามสภาพไปเดี๋ยวไปเอาโต,โต๊ี่ว่ะนะใช่ปะละ่ะชีวิตคนนะ่ะจะให้สบายเหรอใช่ไหมปุย้ยปุ้ยเหนื่อยไหมปุ้ยเหนื่อยไหมปุ้ยเหนื่อยไหมเ้ยไม่ต้องออกไม่ต้องออก เดี๋ยวไปเอาโตะมาตรนี้ไล่แล้วก็หันหลังมาต,ตรงนี้ตรงนี้ตน้นไม้มันสวยดีไงสู้กับใบยางไม่ไหวดูใบายางเลยใบายางไม่ไหวจริงจริงรอพออสัมภาษณ์คูอนางน่ารักนะน้องอัานาน้นน่าน้องกัดน่ารักนะน้องกัดเขาจะฟิลแบบ เข้มเข้มน่าราักไม่ใส่ฟิลเตอร์ด้วยรอแบบธรรมชาติรอแบบ no filter ทอดปลาเสร็จแล้วขายไปเสร็จแล้วค่ะพอละพอขายในต่อๆได้ตั้ง80บ้านแล้วก็ขายในบ้านฟ้าได้อีกเป็นร้อยบ้านพอแล้วโอ้ยเหนื่อยจอยๆบ้างเออน้องกัดนะ่ะน้องกัดเฉดเทิดมาก กำกัเทสนะว่าไปเทสอยู่เทสคุณแม่โอ้ยแดดแดดลงแดดลงบ้านสวยน่ายอยู่นี่อันนี้ป่ะให้มันมีมุมข้างหลัง ถ้มีบพงคนะหพอพูดถึงคุณแม่นึกถึงแม่เจ้าคุณแม่ไหนอะ่ะคุณแม่ไหนทุกคนคุณแม่ไหนพูดถึงคุณแม่คุณแม่ไหนอะ่ะอืมขอบคุณสำหรับของขวัญน,นะคะขอบคุณค่าส่งของขวัญได้ได,ได้นะอีสานหนาวอากาศเยน็นเออเมื่อวานที่ไลฟ์กับเอ,อต้ามันบอกว่าที่อำนาจเจริญอะไรกันเออเอามาไว้เลย หายไปอันหนึ่งแล้วเนี่ยลฟ erm ์หายไปอันหนึ่งแล้วเนี่ยจสดาแยเกยแก้วหายไปอันนึงแล้วเนี่ยก็เปิดพี่ก็คนจันทค่ะสวัสดีจากสวีตโอ้โหอยู่สวอร์แลเดนเลยเหรอโคราชก้อนหนาอากาศดีแล้วค่ะเดี๋ยวเย็นๆไปเดินเล่นขอบคุณนะคะ ขอทันโกนาหน่อยทันโกนาอืมขอทันโกนาหน่อยค่ะขอทันโกนาหน่อยสงสารอาจารย์เบียวันนี้โดนหนะักไม่เห็นต้องนะอไปไหนเลยไม่เห็นต้องไปสงสารเลยฆ่าตัวรอดได้กาแฟมีตะกา้าค่ะพี่ถ้าพี่อยากได้กาแฟพี่กดตะกา้าหน้าโปรไฟล์เลยหนูมีตะกา้าแล้วตอนนี้อยากกินอะไรก็คือตะกา้าได้เลย กาแฟกับปลายอินรีอยู่อยู่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะมีตะกร้ากดเข้าไปสั่งเลยง่ายๆอุดหนุนได้ค่ะกาแฟมีโปรด้วยนะสามกล่องเหลือเก้าร้อยโคตรถูกสามกล่องเก้าร้อยเอาไปเลยสามกล่องเก้าร้อยบาทสามกล่องเก้าร้อยบาทเอาไปเลยจ้ะอืมเอาไวต้ตรงไหน,นอ่ะโอเอาไว้นั่นก่อนเลยยี่มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ ปลาอร่อยมากรอชิมกาแฟขอบคุณนะคะพี่ซับสุวรรณนนะ่ะอุดหนุนกาแฟหนูไปขอบคุณมากมีโปรสามกล่องเก้าร้อยนะคะกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยสามกล่องเก้าร้อยกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยคุยกับพนักงานเสียงแมนนะคุยกับลูกน้องก็เสียงจะประมาณนี้นิดนึงค่ะอันนี้ยืนเอานะเนี่ยยืนบ้างสั่งปาลารอกินปลาโอเคค่ะปลาก็หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะมีตะก,กร้าปลาอินทรีย์เมื่อกี้ขายได้โอ้โหหลายสิบบ้านเลยนะเมื่อกี้ ขายขายหลายที่เสื้อสวยไหมเสื้อสวยไหมเป็นผู้หญิงมีน้ำมีนวลน,นะคะช่วงนี้เป็นผู้หญิงมีน้ำมีนวลมากสวัสดีค่ะ,วคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยสวยค่ะทุกคนส่งของขวัญให้ได้นะส่งของขวัญได้ได้นะคะส่งของขวัญได้ได้นะคะขอบคุณค่ะ หน้าใสจังเมื่อไหร่จะหน้าทุเรียน,ปร,นประมาณมีนาค่ะประมาณมีนาประมาณมีนาประมาณมีนามีมีนาได้กินทุเรียนมีนามีนาได้กินทุเรียนแน่นอนขอบคุณนะคะเนี่ยเนี่ยคุกกี้ทุกคนกดคุกส่งคุกกี้ให้หน่อยสิตั้งอันนี้ไว้ตั้งเป้าไว้เป็นตัวคุกกี้อืมกุ้งหมดแล้วค่ะทั้งไซส์ใหญ่ทั้งไซส์เล็ก กุ้งหมดแล้วไม่ว่าจะไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์มินิไซส์จัมโบ้ไม่มีเลยกุ้งไม่มีเลยนะต้องรอก่อนพรุ่งนี้ค่ะมีงานงานวันพรุ่งนี้งานงานแต่งน้องสาวเดี๋ยวรุ่งนี้ไปงานแต่งน้องสาวบวีซีมีโปรหมายวิซีมันอัติก,ก้าขึ้นยังไม่ได้ค่ะต่างได้แค่กาแฟนะคะกาแฟสามกล่อง เหลือแคเอ่เหลือแค่เก้าร้ยเองสามกล่องเก้าร้อยถูกมากจัดโปรปีใหม่ไปเก้าเก้าเก้านะแต่ว่าตอนนี้ลดให้อีกเหลือแค่เก้าร้อยเองไปกดตะก้าได้นะคะตะก้าอยู่หน้าโปรไฟล์กาแฟแปรี่กาแฟแพรี่ตะก้าอยู่หน้าโปรไฟล์ตะก้าอยู่หน้าโปรไฟล์ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่ยืนเนี่ยไม่ใช่อะไรเรอให้มันล่มจะไปนั่งตรงตรงมานั่งเย็นเย็นนี่จะไปนั่งตรงนี้แต่แดดมันยังส่องอยู่แป๊บนึงนะคะแดดมันยังส่องอยู่ ดีใจกับเจ๊ดีใจอะไรคะดีใจกับเจ๊จังคือเรื่องอะไรดีใจทำไมดีใจทำไมเนี่ยโอ้โหแดดแดดเปี้ยผู้มากดีใจทำไมดีใจทำไมคะตัวอย่างโอเคไม่ต้องร้องไห้ สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะสวัสดีสามพันคนนะคะสวัสดีสามพันท่านนะโอ้ยขอบคุณค่ะนี่ไงพี่ัศสุวรรณพี่ัศสุวรรณส่งของขวัญให้ละพี่รักสวัสด,ดีนะคะสวัสด,ดีทุกคนเลยนะคะสวัสด,ดีตอนบ่ายแก่ๆรออากาศล่มก่อนเดี๋ยวจะไปเดินเล่นนะคะตอนนี้มันยังไม่ล่มยังไม่ล่มเดินไม่ไหว ออขอบคุณมัมหมีเด็กโสโนะคะมัมหมีเด็กโสซโซ <c oughs> อสามพันคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะสามพันคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยปลาอินซีมีค่ะกดตะกร้าได้เลยตะกร้าอยู่หน้าป๊หน้าช่องนะคะเข้าไปหน้าช่องแล้วกดตะกร้าได้เลยค่ะ ตะก,ก้าอยู่หน้าช่องนะคะป่าอินซีมีค่ะกดหน้าช่องได้เลยสวัสดีค่ะโชคดีมีความสุขนะคะอืมไม่ไปเยี่ยมหนุ่มกันชัยเหรอมึงจะให้กูไปเยี่ยมเขาทำไมมึงก็ขยันพิมพ์เนาะฮะ เขาเข้าโรงพยาบาลเหรอมึงต้องให้กูไปเยี่ยมเขามึงก็ไม่ตื่นมึงจะให้กูไปเยี่ยมเขาทำไมเขาไม่ได้ป่วยเขาไม่ได้เข้าโรงพยาบาลสวัสดีสามพันคนนะคะสวัสดีค่ะเออไม่ค่อยอยากจะตื่นเยี่ยมเขาทำไมพูดเหมือนเขาป่วยเออหัดกวาดหัดอะไรซะบ้าง โรงงานน่ะไม่ค่อยจะสะอาดไม้คุอนะค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีแม่แอววนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสองพันเจ็ดร้อยคนนะคะวันนี้พ่อกับแม่ไม่อยู่ไปซื้อเสื้อผ้ากันมั้งเขาไปเที่ยวกันผู้แก่ผู้เฒ่าเขาไปเที่ยวกัน อะไรอะไรพี่ดำอะไรพี่ดำม,มาหาแม่เลยวะพี่ดำม,มาหาแม่เลยวชุบอ้าวอืมันนี้เลยวพี่ดำมานี่มมน,นี่แม่อยู่นี่ไม่ต้องไปหาหรอกุป้ปุ้ยอะ่ะแม่อยู่นี่เราเร็วโอ,อลองลองโป้ยดำม,มานี่ดำม,มานี่เราเร็วชาดำอืมไม่ฟังอะ่ะสวัสดีค่ะ ไอ้โป้จะร้องทำไมล่ะใส่ชนสวยจัง <c oughs> น่คสวยเปล่ามันไม่มีเก้าอี้นั่งอีกตัวหนึ่งอถ้ามีก้าอี้อีกตัวหนึ่งอะสบายเลยขอให้พี่แพรมีแต่ความสุขปีใหม่มีความสุขอยู่แล้วใครที่ไม่ค่อยมีความทุกข์ไม่รู้จะทุกข์ไปทำไมกกไ,กกไ,ไม่รู้จะทุกข์ไปทำไมทุกข์กับอะไรจริงไม่รู้จะทุกข์ไปทำไมทุกข์กับอะไรต้องทุกข์กับอะไร ไม่ต้องทุกข์กับอะไรไม่อยากทุกข์ทุกมากคิดมากปวดหัวยุ่งยากชีวิตเดี๋ยวกวาดอันนี้หน่อยใบอันนี้มันเยอะมากเลยทุกคนโอ้ยใบใบยางใบยางเนี่ยหน้าหน้าหน้าหนาวคนปลูกใบยางอะ่ะโอ้หกวาดไม่ไหวอะ่ะกวาดวันละสามรอบกวาดวันละสามรอบไม่ต้องร้องลูกร้องทำไมะ่ะ จะออกมาข้างนอกเหรอไม่มีใครดูใช่มีเงินมันก็ทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะทุกคนแต่การทุกคนก็รู้แหละว่ามีเงินชีวิตมันง่ายแต่คํำถามคือจะทำยังไงให้มันมีเงินล่ะคุณก็ต้องขยันขยันทำงานขยันเก็บขยันใช้ด้วยขยันหาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะหาเงินมาใช้ไม่เป็น แล้วก็อย่าทํางานที่มันไม่ได้เป็นความสุขของชีวิตอย่างแท้จริงนะบางคนอนะทางานดิฉันเห็นนะแข่งขันกันอะไรกันสุดท้ายแล้วก็เหมือนจะมีความสุขแต่ก็ไม่มีความสุขนะหลายคนอนะทาธุรกิจแล้วมันหาคําว่าพอดีไม่ได้ยิ่งทํายิ่งทุกข์ดิฉันไม่ได้ว่าใครนะแต่ดิฉันเห็นจะคงเป็นทีเป็นเจ้าของแบรนด์หาเงินหาเงินแล้วชีวิตยิ่งแต่มีความทุกข์ หาคำว่าพอดีไม่ได้สิงมีนะมีเงินเหมือนที่คงความสุขใช่ไหมใช่แต่มีความทุกข์มันไม่มีคําว่าพอดีไงแล้วก็ไปอยู่ในสังคมที่ยิ่งมียิ่งต้องแข่งยิ่งมีต้องยิ่งแข่งกันเออมึงรวยเท่านี้กูรวยเท่านี้ปีนี้มึงกําไรเท่านี้แต่กูกําไรเท่านี้มึงบ้านหลังเท่านี้กูบ้านหลังเท่านี้มึงขับรถคันนี้กูขับรถคันนี้เนี่ยเห็นปะลนะ่ะเห็นปะลนะ่ะ เออเข้าใจไหมเข้าใจไหมมันมีมันมีจริงมันไม่ใช่ว่าไม่มีนะเข้าใจไหมมันมีมันไม่ใช่ว่าไม่มีสุดท้ายก็ไม่มีความสุขมีเงินแต่ว่าไม่มีความสุขเพราะว่ามันหาหาคำว่าพอมันไม่เจอไม่เจอคำว่าพอ ใบายงบางใบยางจ้าใบายางออันนี้ตะการาเนี้ยเลี้ยงอะไรไม่ได้เลยนอกจากบัวเคยเอาอะไรมาเลี้ยงละตายหมดตาเปอร์น้ำมันไม่ได้เพราะว่ามันรักโดนแดดมันก็ร้อนเกิน ปลามันน็อกน้ำตายหมดไม่ไหวเยอะทุกคนดูสินสเนี่ย,อ,นนยอะไรอ้วนหนึ่งโดน แต่อันนี้ใบาย,ยางใบาย,ยางใบาย,ยางรับสมัครลูกสะพ้ายไหมคะกวาดบ้านเป็นนะใครมีใครมีลูกชายอยากได้ลูกสะพ้ายไหมคะกำลังหาลูกสะพ้ายอยู่ไหมคะทำให้ได้ทุกอย่างนะคะยกเว้นทำหลานให้ไม่ได้คะ่ะ <c oughs> ทำทุกอย่างให้ได้นะคะแต่ทำหลานให้ไม่ได้คะ่ะนี่อา้าก็เรื่องจริงก็ให้ได้ทุกอย่างหละถ้าใครต้องการลูกสซอรพรสแต่ว่าถ้าไม่ติดเรื่องที่ว่าต้องมีหลานลก็ให้ได้แต่ถ้าต้องมีอยากมีหลานก็ให้ทำให้ไม่ได้ <c oughs> ไม่สามารถทำให้ได้จริงๆออึบนะคะอือ นี่เห็นไหมเนี่ยมันโอ้โหปิวมาถึงนี่เลยปิวมาถึงนี่เลยมีคนบอกว่ามีคนอยากได้ค่ะไปทำกิฟต์ให้เหรอไปทำกิฟต์เหรอกิฟยังไงอ่ะทุเรียนรอปีหน้านะคะอือ ไปไหนตกครับอ้าวหมึกมีแล้วเหรออ๋อทุกคนเ็าตกหมึกกันแล้วนะอ๋อว่าแล้วเห็นทิก้าเขาบอกว่าเขาจะตกหมึกเขาจะไปตกหมึกแล้วทุกคนเขาตกหมึกกันละปีนี้ไม่ขายเหรอขายอะไรคะขายอะไรทุเรียนเหรอขายค่ะทุเรียนขายขายค่ะขายค่ะปีนี้ขายค่ะ รอเลยหืม <c> ใ <oughs> บปิวสวยไปหมดแล้วสวนเยอะด้วยกวาดจะไม่ไหวอ,อืออ๋อปีหน้าก็คือปีนี้แหละดิฉันลืมไงว่ามันปีใหม่แล้วปีหน้าก็คือปีนี้ค่ะลืมว่ามันปีใหม่แล้วลืมไงไอ้ป้ยไม่ต้องร้องเลย อยู่นี่จะร้องทำไมไอ,อ,ะอะไรฉันเป็นแม่บ้านแม่เรือนทำไมฉันก็กวาดของฉันทุกวันน้ำฝ <c oughs> นพูดอย่างนี้จะไม่เอาค่าแรงใช่ไหมวันนี้ไม่อยากได้ค่าแรงใช่ไหมหล่อนฉันก็กวาดของฉันฉันว่างฉันก็กวาดก็เขาไม่อยู่ แม่บ้านเขาไม่อยู่วันนี้เขาไปซื้อของกันนี่แล้วเดี๋ยวเก็บอันนี้ได้แล้วนะวันไหนว่างเก็บต้นคิดมัดได้แล้วนะอย่าเอาไว้โอ้ห่าอย่าเลยเดี๋ยวมันจะกรอบซะหมดวุ้ยอ้วนกูกาดทุกวันมึงไปอยู่ไหนมาเนี่ย คนดูมันแซวดิฉันกันสิมันแซวดิฉันกันเนะี่ยมันเป็นลูกลูกน้องที่มันเป็นลูกน้องที่แย่มากคบไม่ได้นะพวกนี้ไล่ออกให้หมดไล่ออกให้หมดมีทั้งที่เป็นญาติมีทั้งที่เป็นเ,เพื่อนของน้องครับลูกน้องส่วนใหญ่ก็มีญาติกับมีที่เป็นเพื่อนน้องเพื่อนน้องสาว เอาคนที่โอ้ยทุกคนคนทํางานด้วยกันนะถ้าได้คนที่รู้ใจกันอะไรกันน่ะมันจะทํางานง่ายคนทํางานถ้าไม่เอาทํางานด้วยกันไม่ได้มันไม่รู้ใจกันมันไม่ใช่อันนี้กันน่ะมันไม่รักใครกันโอ้ยยากเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาอันนี้มันรู้จักกันหมดมันเป็นเพื่อนกันอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋าสบายแม่บ้านแล้ววันนี้สบายแม่บ้านอุ้ยสามพันคนสวัสดีค่ะแม่เขาไปแม่เขาไปจัตุจักตรงโรบินสัน ไปซื้อเสื้อไปหาซื้อเสื้อพรุนี้ก็งานแต่งหลานสาวเขางานแต่งหลานสาวลูกสาวลุงดิฉันก็ต้องไปพี่ก๊อฟมาแต่งหน้าให้เดี๋ยวพรุนี้ดูตีมนะคะตอนนี้ลำบากใจมากจะแต่งหน้ายัางไงให้สวย,นยเนาะสาวเดี๋ยวต้องบอกพี่ก๊อฟว่าเอาเบาๆพอเราจะไปแย่งซีนเจ้าสาวเขาไม่ได้เบาๆแต่งเบาๆเอวีเดลุกพอไม่ต้องอายไลน์นงไลเนอร์ไม่ต้องฉ่ำเขียนเบาๆทำเบา เนี่ยแค้นี้ก็เสร็จแล้วให้สะอาดแล้วสะอาดแล้วสะอาดโอ้โหมันปิวว่อนไปหมดเลยไม่ไหวเลยตอนอย้นยางหาขนมมาขายเช่นทุเรียนทอดเหรอโอเคได้ได,ไดเดี๋ยวเอาลงตะกร้าให้อย่าให้เอา,เอ,าอยากให้เอาทุเรียนทอดลงตะกร้าใช่ไหมได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ เกินหน้าชัวเกินหน้าชัวอืมเออก็ให้น้องมันขายไปแล้วก็เลยไม่ขายน้องมันขอขายก็เลยให้มันขายไปดิฉันเป็นดิฉันเป็นพี่ที่เป็นพี่สาวที่ใจดีอยู่แล้วอยากขายก็เอาไปขายสิไม่ได้ว่าเลยไม่ดว่าจ้าอย่าขายขายเลยจ้า ดูดิดูใบายางดิโอ้โหใบายงบายงใบยางบ้านน่าอยู่มากขอบคุณค่ะทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบ้านดิฉันน่าอยู่แต่ช่วงนี้ก็จะอันนี้นิดนึงนะกล้วยไม้ก็กำลังออกดีละเกินกล้วยไมย้ กุ้ยไม้ออกฉําแล้วเจอไปไหนอ๋อ <t akes noise> oh. ไม่ไม่มีใครอยู่นะไม่มีใครอยู่นะคะเขาไปซื้อนี่กันหมด <t akes noise> ป้าครับป้าป้าพี่ของพ่อพี่ของพ่อพี่พี่คนโต นี่อดอกสวยมากทุกคนมันออกเองนะไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยนะมันออกเองดูดีสวยมากกล้วยไม้อะกล้วยไม้มันออกเองมันนะมันออกเองมันป้าจะหล่อป้าฮะอ๋อไหนอ่ะ,อะสองเหรอเอามาฟางไว้ก็กได้ไหม เดี๋ยวหายบอกเขาว่าช่วยงานใช่ปะโอเคอนนี้นะไม่ได้เดี๋ยวหายโอเคเดี๋ยวหนูบอกเดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวเอาให้พ่อเขาไปปะเขาไเปะ เขาฝากค่ะคุณนี้งานแต่งเขาไม่ว่างไปอีสวยท <laughs> ุกคน,นอยากสั่งปลาอินทรีกดตะก้านะตะก้าอยู่หน้าโปรไฟล์ นี่ออเดอร์ที่กำลังจะส่งนี่ออเดอร์นี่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 เยอะนะไม่ไม,ไม่ไม่น้อยนะอันนี้อีกอันนี้อะไรนะทางนี้แยกกันนะอันนี้ไปสนีอันนี้ไปสีน่อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้ที่เดี๋ยวเตรียมส่งเดี๋ยวมาเอาอยากสั่งกดเลยนะคะส่งทุกวันนะสั่งกาแฟสั่งกาแฟก็ได้นะจะสั่งกาแฟก็ได้นะคะมีกาแฟกับปลา กาแฟโปรถูกมากเลย3ากล่องเหลือ9 0้เอง3มกล่องเหลือแค่900เองจัดโปรถูกมากเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะพรีเมียมนะเป็นกาแฟพรีเมียมนะนี่นี่ทุกคนกดตะกร้าเลยอันนี้หมดละแต่วิซียังปักตะกร้าไม่ได้นี่กาแฟแพรี่กาแฟแพรีตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะคะกดโปรเลยสามกล่องโปรสามกล่อง ปรดีมากพร้อมส่งผู้นี้ส่งนะผนี้อันนี้ส่งออเดอร์ปังค่ะเข้าว่าขายปลาด้วยไงพี่กล้วยออเดอร์ส่วนใหญ่เป็นออเดอร์ปลาแล้วก็มีกาแฟที่ลูกค้าสั่งที่ไลฟ์วันแรกได้สามสิบเจ็ดออเดอร์อะไลฟ์คนเดียวได้สามสิบเจ็ดออเดอร์เลิศไปละสามสิบเจ็ดออเดอร์ฉ่ำๆเนี่ยเนี่ยโอ้โหพังแล้วเนี่ยไม้แบตชาร์โอ้ไม่ใช่นี่อันเก่า นี่นี่ไม่เก็บเลยเดีย๋ยวจะแซงไอ้มะก,ก่อนเล่นไม้แบตแล้วไม่เก็บไม่ให้ไม่ให้ยืมละไอ้าขามึงจะไปกับกลัวรอแป๊บหนึง่งยังไม่เย็นรอเย็นๆก่อนลุกร้อนอยู่ทุกคนเข้าไปกดสั่งกาแฟหน้าหน้าช่องให้หน่อยได้ไหมอยากขายกาแฟกาแฟรอร่อยมาก ที่พบเจอแยกกันไปแต่สายไหนกังวกันร้องทางจริงๆเลยไม่มีใครอยู่หรอกยายก็ไม่อยู่เ๋ย่า,าไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่เดี๋ยวลืมบอกว่านี่ฮึบฮึบ ร้องจริงร้องจัง